แล้วพี่น้องเพิ่นอันนั้นนะ เนาะ เพิ่นไปเพิ่นไปบ่ได้พี่น้องมันอันนั้นมันเป็นน้ำแข็งจ้ะ เพิ่นจะต้องซอยกันเฮ็ดให้น้ำแข็งแตกอ่ะเอาเอา อ่ะเอาพูนเอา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 โอ้ยสวยน่ะไปยืนอยู่เทิงน้ำแข็งโอ้ยตก <laughs> ลื่นน่ะแม่พี่น้องว่ามันตกโอ้โอ้โอ้มื่นมื่น <laughs> โอ้ข้อยเลยอยากหัว อยากหัวโอ้ยหงส์ก็ได้ เพิ่นมื่นน่ะนะพี่น้องอือจะรู้โตนแท้อะ <laughs> โอ้ยเนาะมันหนาวพี่น้องโอ้ย ติดลบเท่าไหร่รู้บ่ตอนเนี้ยเจ็ดองศาค่ะพี่น้องข้อยหนาว เอ้าข้อยลืมฮอดสวัสดีหมู่เจ้านะสวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าออกมาเบิ่งหงส์จ้ะมื้อนี้มันมีแดดปกติมันสิมืดตื้อๆแล้วมีหงส์ก็บ่เห็นนะพี่น้อง บัดนี้ มื้อนี้มันมีแดดข้อยก็เลยออกมา ออกมาเบิ่งหงส์แต่ว่าตะลุโตนเขาอะพี่น้องเขาไปบ่ได้เป็นหยังมามันเป็นน้ำแข็งจ้ะเห็นบ่ เขาไปไกลเขาไปไสบ่ได้อยู่หม้องนี้มัน ถ้าน้ำแข็งจั่งซี้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ น้ำแข็งเบิดแล้วพี่น้อง เขาไป เขาไปบ่ได้เขาก็มื่นเขาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อจ้านั่นหม้องหม้องใดคันเขาพากันเฮ็ดน้ำแข็งแตกน่ะนะ น้ำแข็งมันสิบ่แข็งเกินไปมันสิเป็นแผ่นบางๆน่ะพอทุบแตกได้อะ เขาก็ซอยกันทุบไป เออเขาก็สิพากันเฮ็ดให้น้ำแข็งแตก อืม โอ้ยสวยสวยพี่น้องสวย จักหยอกกัน <laughs> จักหยอกกันจักแกล้งกันเนาะ โอ้ยสวยนี่ตัวน้ำหนานี่เด็กน้อยอยู่พี่น้องเห็นไหมนั่น ขนาดเด็กน้อยยังเป็นสีเทาแต่โตบักใหญ่โถ โตบักใหญ่คือกัน ตัวลูกอะค่ะตัวลูก เฮ้ยสวยสวยสวย ว้าว สวยสวย โอ้ย พูนเพิ่นนั่น เพิ่นนั่นเพิ่นนั่น เพิ่นสิไปจั่งไหนมาจั่งไหนเพิ่นสิมากลับมาหาหมู่ได้บ่เพิ่นมื่นเด้พี่น้อง เพิ่นย่างอยู่เทิงน้ำน้ำแข็งอะจ้ะพู้นเห็นบ่ เออเพิ่นย่างอยู่เทิงน้ำแข็งน้ำแข็งมันบ่แตกอะจ้ะ โอ้ยหนาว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  หนาวมาก โอ้โฮ อืม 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 มุ่นน่ะสามตัวนั่นกำลังสิบืนไปพากันทุบน้ำแข็งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งว่าเขาจะต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่เขาพยายามทุบน้ำแข็งเด้อจ้ะ โตอยู่ข้างบนนั่น ใส่โตไปเทิงน้ำแข็ง ทุบน้ำแข็งบ่ได้น้ำแข็งบ่แตก โอ้ยเนาะ หมู่เจ้าก็ลำบากคือกันเนาะบ่ได้เนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่มันเป็นทะเลสาบมันต้อง เอ้ยเขาอะบ่หนาวดอก เขาบ่หนาวดอกแต่เขาบ่ต้องการให้มันเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ล่ะ พู้นตัวนั้น <laughs> ใส่เจ้าของไหลไปนำมันเทิงน้ำแข็งอะแหม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ยสวยงามสวยงาม พู้นตอนนั้นเพิ่นคลานไปอยู่เทิงน้ำแข็งพี่น้องพู้นตัวไกลๆพู้นน่ะ เออ ทุบน้ำแข็งบ่แตกจ้ะพู้นเอาย่างแล้วบัดนี้ย่างย่างย่าง ย่างเทิงน้ำแข็งถ้าเบิ่งเพิ่นสิมื่นถ้าเบิ่งเพิ่นสิมื่น <laughs> เอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเพิ่นอืออือ น้องน้องสีดำนั่นน้องสีเทานั่นกำลังพยายามทุบน้ำแข็ง เห็นไหม โอ้ยเพิ่นนั่นพู้นอยู่ไกลๆเพิ่นทุบน้ำแข็งบ่ได้เพิ่นใส่โตไปนำน่ะ เอาย่างอีกแล้วย่างอีกแล้ว ย่างบ่ได้ดอกเพิ่นมื่นน่ะ เอา มื่นบ่เอาเอา เฮ็ดให้น้ำแข็งแตกอะนะพี่น้อง พยายามย่างไปแล้วให้น้ำแข็งแตก ย่างหาหม้องใดที่น้ำแข็งบ่แข็งจนเกินไป อ่านี่นี่กลุ่มนี่คือบ่ซอยกันน้อนี่แม่เพิ่นจ้า ทำไมบ่ซอยกันคะโอ้ยข้อยหนาวข้อยหนาวสั่นบอกๆอยู่พี่น้อง ตอนนี้ลบลบเจ็ดองศาเด้อค่ะเด้อ หนาวสั่นบอกๆอยู่ บ้านทุกข่อยบ่มีหิมะเด้อจ้ะแต่ว่าหนาวติดลบเด้อจ้ะ ติดลบห้าติดลบสิบติดลบเจ็ดจั่งซี้ล่ะโอ้ยน้อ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 ยโชคดีหลายมื้อนี้มีแดดพี่น้อง โชคดีแรงเด้อค่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย อื้อหือ สวยงามสวยงาม นะ <laughs> มีคนมาถ่ายรูปกันพี่น้อง อยู่ข้างหลังข้อยยิ้มปุยมุยอยู่ โอ้ยสวยอ่ะสวยมากอ่ะเธอสวยมาก โอ้ย บู๊น ตัวอยู่ไกลๆเพิ่นพยายามทุบน้ำแข็งไว้พี่น้องดู ย่างเป็นวงกลมย่างกลับมาหาหมู่ถ้าเบิ่งเด้ อย่างกลับมาหาหมู่พยายามทุบน้ำแข็ง ชีวิตเขาก็ลำบากคือกันตัวนี่ โอ้ มีผู้สาวมายืนถ่ายรูปให้มันเฮ็ดฟิล์มคือข้อยแหละอยู่ข้างหลัง สาวฝรั่งคนหนึ่ง อ่า มาจับภาพกันนะจ๊ะพู้นกำลังย่างมาพี่น้อง โอ้ กำลังย่างมาคือเก่งแท้อดทนขนาดดูสิ ดูสิ อืมย่างมา ย่างมา อยากรู้ว่าถ้ามันเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเนี่ยเขาสิไปไส เขาสิไปไสคะ ป้าว่าสิลงไปเบิ่งปลา อืม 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 โอ้ บางนี่เพิ่นนี่ย่างก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ โอ้ยอ่ะบืนไปบืนไป โอ้ยเฮ็ดดิ บืนไปอุ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะพี่น้อง บืนเก่งขนาดเลย ตัวอื่นนิ่งเลยตัวนี้ตัวนี้บืนดังเดียวนั่นนั่นนั่น โอ้โหแม่เจ้าคือยังสุดยอดแท้วะ โอ้ยเจ้าสุดยอดมากอะ ตายแล้วตกน้ำ <laughs> ข้อยตกน้ำพี่น้องข้อยตกน้ำ โอ้โหพี่น้องเอ้ยข้อยรู้ว่าข้อยหนาวข้อยปวดนิ้วมือข้อยยังบักคักเลยตอนนี้ ว้าว ไปได้ใกล้น้องหงบ่ได้พี่น้องหนาว ตรงนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำ โอ้ย พี่น้อง สาวคนนั้นเรายืนถ่ายรูปอยู่ เราบอกเราถ่ายรูปเราบ่ได้ถ่ายฟิล์มว่าซั่นว่ะ เราบ่ได้ถ่าย กล้องเพิ่นยังเลิศเลยพี่น้องเอ้ย เปาะเปาะมานี่เห็นปะ เอาเช็ดมือเปียกมาก็เปียกสิ นี่ สวยมากเลยพี่น้อง โอ้ดีนะ โอ้ยกล้องคอยไป น่าน่าเห็นปะ สวยงามมาก โอ้สวยอ่ะ สวยสวยสวย สาวไปแล้ว สาวตัวน้อยแล้วไปแล้ว นี่ แบกกล้องมันหมักใหญ่เลยไม่น้อยอ่ะ เนี่ยพี่น้องเห็นไหมน่ะ เห็นไหมครอบครัวเห็นไหม โอ้ยเนาะกล้องข่อยไหม กล้องข่อยพอดีเลย โอ้ย หนาว หนาวหนาว หนาวพี่น้อง ความหนาวว่าสามารถจะทนทำอะไรต่อไปได้อะพี่น้องโอ้ยนอนนอนนอน นี่นี่นี่ ปวดมือพี่น้องปวดมือ สวยงามมากค่ะ Yeah. นี่คือแสงสว่างของแดดพี่น้อง แสงสว่างของแดดแดดแดด แดดเอ้าเอ้าอ่าสวยแท้ เวลาเพิ่นตีปีกอะพี่น้องงามงาม แต่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด ก็เฮ็ดอยู่ดอกว่าหาหาส่องกล้องบ่ทันซื่อๆ ครอบครัวนี่มีสิบโตแต่ว่ามองไปอีกไกลๆพู้นพี่น้องหลายขาวจนผ่านเนี่ยแต่ว่าไกล ไกลมากๆนะจ๊ะไกลมาก My God โอ้ย สวยงามมาก เห็นแดดซื่อๆก็ดีใจแล้วพี่น้องแค่เห็นแดดซื่อๆก็สุดยอดแล้วอะ หงส์สิบโตเหลียวเห็นแค่สามโตนี่ เพราะหยังบ่ มันบ่อนอยู่ที่แสงสว่างค่ะนี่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 หม่องเขาอยู่นี่เห็นบ่ กลุ่มนี่ โอ้ยอยาก